ชีวิตล่าสุด เติ้ล ธนพล หันหน้าทำอาชีพใหม่ พร้อมเปิดโฉมหน้าสาวผู้รักษาแผลใจ หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานสำหรับอดีตพระเอกละครชื่อดัง เติ้ล ธนพล ที่ก่อนหน้านี้เจอมรสุมชีวิตมาอย่างมากมาย และเจอดราม่าในเรื่องความรักมากมาย กระทั่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจบวชเมื่อช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกห้า ก่อนจะสึกออกมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ล่าสุดชีวิตของเติ้ล ธนพล ดูจะเป็นสีชมพู หลังจากตอนนี้กำลังศึกษาดูใจอยู่กับเจ้าของร้านหมูหัน ยากุซ่า โดยหนุ่มเติ้ลก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านนี้ด้วย ทำหน้าที่คอยโปรโมทร้าน และดูแลลูกค้าที่มาสั่งหมูหัน ซึ่งดูจากใบหน้าของหนุ่มเติ้ลก็คงจะมีความสุขมากๆกับชีวิตในตอนนี้ หากใครที่อยากเจอหนุ่มเติ้ลสามารถไปเจอและอุดหนุนหมูหันของเขาได้ ที่ร้านหมูหันยากุซ่า จังหวัดนครนายกกันได้เลย หนุ่มเติ้ลพร้อมบริการและต้อนรับลูกค้าอย่างดีค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ